รับบทนางไปสักคิ้วที่เมืองดอกบัวกันค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะพ่อเอาไม่เอาสุบูสุคนนะคะมื้อนี้ก็วันอาทิตย์นะคะมื้อนี้กิกะลีนะคะกสิภาพ่อเอาไม่เอาสุบูสุคนนะคะ
ค่ะ
มาสักคิ้วอยู่หน้ากองบินยี่สิบเอ็ดกันค่ะก็มาอยู่ที่ร้านนี้เลยนะคะร้าน
คอย
DK Brow Art นะคะร้านของรุ่นพี่ที่มหาลัยนะคะเอ้ยแวะมาอุดเพิ่นนิดนึงนะคะก่อนนะคะว่าการสักคิ้วเธอนี่นะคะ
เป็น กันเลย ก็บอก
ก็เป็นการสักเทื่อแรกนะคะก็ตื่นเต้นแน่ค่ะพอมาฮอดพี่นางเพิ่นก็เริ่มเคลียร์คิ้วให้กระบาดนะคะก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะคะ
แล้ว
มาเพื่อวัดโหงวเฮ้งนะคะ ให้กับกระบาดนะคะ เป็นการวัดขนาดคิ้วนะคะ
เป็น
เพื่อให้เข้ากับรูปร่างหน้าตาเฮานะคะ แล้วก็เข้ากับสมดุลของหน้าเฮาพอวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะโค้งความงามนี่ก็เริ่มมาแล้วนะคะขอกันนี่ตื่นเต้นตื่นเต้นกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่กังวลนะคะ
เขา สำหรับ
ว่ามันสิเจ็บบอนะคะบ่ต้องห่วงนะคะเพิ่นมียาชาแปะให้เฮาตลอดการเฮ็ดเลยค่ะรับรองว่าบ่เจ็บแน่นอนนะคะจากนั้นนะคะ
รับ หลัง
พี่นางเพิ่นก็มาเตรียมอุปกรณ์นะคะ ในการสักนะคะคนก็กังวลนะคะว่าเพิ่นเปลี่ยนเข็มสักบ่นะคะ
ผู้ลัง
บอกได้เลยนะคะเพิ่นเปลี่ยนทุกเคสเพราะเพิ่นเริ่มแปะยาชาเรียบร้อยแล้วนะคะเพิ่นก็เกลี่ยยาชาเพื่อเริ่มสักค่ะเฮ้ยก็ว่าแต่เพิ่นสิสักแล้วนะคะ
ค่ะ คอย
เพิ่นก็มาวาดลายเส้นให้เฮาเบิ่งก่อนนะคะ ว่าเป็นประมาณนี้ค่ะเฮาโอเคบ่นะคะพอเราโอเค
พอ
ช่างโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มสักได้ค่ะ
เอ็ดเอ
คอ็ยนี่ก็รับช้ำนะคะ
ด
ตลอดการสักนะคะมูเจ้าคือเบิงว่ามันสบายซำใดนะคะร้านนี้นะคะ
ลา
นอกจากสักคิ้วนะคะ เพิ่นก็ยังรับสักปากนะคะ แล้วก็ต่อขนตานำนะคะ แล้วก็เปิดคอร์สอนนะคะสำหรับนักเรียนที่สนใจทั้งหลายนะคะออกมาแล้วนะคะ
แล้ว สัก
ก็สวยงามสมใจอยากของข่อยคักหลายนะผู้ใดสนใจก็ทักเพิ่นไปได้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ